ฉันชื่อดอร่าเธอชื่ออะไรเนี่ย คนตอบเลย ฮัลโหล ไม่มีใครตอบฉันเลย ชื่ออะไร ชื่ออะไร ฉันถามว่าชื่ออะไร นี่คือแม่ของดอร่าเอง นี่เลย และอายุเท่าไหร่ล่ะอายุเท่าไหร่
5 ขวบ
หมอยขึ้นแล้วนี่ และทุกคนรู้ไหมว่าการจะไปหาสมบัติอ่ะมันจะมีหมาป่าถ้าทุกคนเจอหมาป่าให้พูดคำว่า Swiper พูดตามสิ Swiper Swiper อีกครั้งนะคะ Swiper พูดสิ ไม่เหมือน พวกไม่ได้เรียนหนังสือ ฮะคุยกับท่านท่านเป็นคนที่แบบว่าให้คำปรึกษาเราตลอดเวลาเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกับท่านเราแบบบางทีเราแบบเรา เศร้าอะไรเงี้ยเราก็แบบ ท่านก็คอยอยู่ข้าง เข้าใจคือท่านเข้าใจจริงๆคือท่านบอกว่าพอเวลาเราแบบว่าเราเครียดอะไรเงี้ยเราก็คุยกับท่านเราบอกเฮ้ยท่านทำไม ปวดหัวเครียดอะไรเงี้ยตอนนี้มีใครเห็นสไวเปอร์ไหมสไวเปอร์
กูถ่ายให้เป๊กอยู่ดีๆเหยียบน็อต
ตอนนี้ตากล้องของเราได้เหยียบน็อต ถ้าอยากให้ตากล้องเราเป็นบาดทะยักให้พูดคำว่าสไวเปอร์ เห็นไหมว่าที่เงียบอันตรายมากอันตรายจริงๆจริงๆก็จริงๆแล้วเนี่ย
เวลาแล้ว
ถ้าเป็นดอร่าภาคอื่นเขาจะต้องกลัวสไวเปอร์แต่ภาคนี้ดอร่าจะเป็นคนตามล่าสไวเปอร์เอง ดอร่าจะไม่ทำเหมือนละครช่องมากสีหรอกที่เข้าป่าแล้วต้องสวยงามนี่คือความเป็นจริงการเข้าป่าจะต้องมีความสมบุกสมบันแบบนี้ตามเลยพวกเรา มีบางสิ่งหายไป ถ้าผมหายไปให้พูดคำว่าวิกพร้อมโลดวิกหาย จะสไวเปอร์นอนอยู่สไวเปอร์ซ่อนอยู่แถวนี้ที่นี่มันมืดมาก สไวเปอร์เป็นงูเหรอ อ้าวไม่ใช่นี่ สไวเปอร์เราต้องทำการจูบสไวเปอร์
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
สไวเปอร์ ตามบทแล้วสไวเปอร์นอนเดี๋ยวขอดอลล่าทำตัวให้น่ารักก่อนนะเพื่อที่ว่าสไวเปอร์จะได้ชื่นใจเวลาแบบว่าฟื้นมาแล้วเห็นดอลล่านะมาเลย
พี่เป๊กน่ากลัว
สไวเปอร์ สไวเปอร์ สไวเปอร์วันนี้ต้องเป็นของดอร่าสไวเปอร์ สไวเปอร์ เย้ ภารกิจของดอร่าเสร็จแล้วเยี่ยมจริงๆ
Blackpink in your area.
บูมบายา
Boombayah.
บูมบายา
Boombayah.
บูมบายา โอ้ บูมบายา
ตัตระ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 
สวัสดีค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นดอร่าวันนี้หนักใจที่
ยังจะถามอยู่เหรอพี่เป๊ก
<laughs> ไม่น่ารักหรอ
ไม่
อย่าแซวหน้าม้าหนูหน้าม้าหนูไม่น่ารักหรอ
ไปแล้วแค่นี้นะ ก็วันนี้เราก็จบกันแค่นี้นะ
ไม่ที่จะมาฝึกให้ร่างกายฝึกเพราะว่าหลายคนน่ะแบบถามว่าเอ้ยพี่เป๊กเวลาแบบว่าเล่นเป็นตัวละครตัวหนึ่งอะเวลาทำเสียงงั้นทำเสียงไงงั้นเราจะเริ่มจาก การสวัสดีก่อนสวัสดีถ้าเป็นพูดธรรมดาคือสวัสดีอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นภาษาแบบว่าเรียกว่าภาษาเทพ
อ่าฮะ
ให้ว่าสวัสดีจ้าลอง
สวัสดีจ้า
ไม่ให้ทำฟังเงี้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ชื่อสกายจ้า
ชาจ้าจ้า
เอาใหม่สวัสดีจ้าชื่อสกายจ้า
สวัสดีจ้าชื่อสกายจ้า
ไม่น่ารักเลยนะทุกคนเนาะดู สวัสดีจ้าชื่อกายจ้าวันนี้แสดงเป็นดอลลาร์คนนี้เขาสนใจมาเราชอบแสดงเป็นดอลลาร์แล้วก็เป็นให้คอยจ้า อย่างเงี้ย
สวัสดีจ้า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 เหมือนหนูรัตเลยอะ
เอาละครับทุกคนอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่าสนุกกับคลิปนะครับ
ครับแล้วก็เด็กๆก็อย่าลอกเลียนแบบนะครับเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทุกคน
ใช่ แต่
เดี๋ยวพ่อแม่จะหนักใจนะครับ
คลิปนี้น่าจะเป็นเรท18 บวกเพราะเด็กดูแล้วจะฝันร้ายนะครับทุกคนโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครชอบหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ
ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับผม
<laughs> ไม่เอาไม่อยากด่าร้องไห้อะเอาเป็นว่ากด subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้แบบเวลาอัพคลิปใหม่ๆอะไรจะได้ดู
หลายคนบอกว่ากูเลิกติดตามก็คลิปนี้แหละ
<laughs> อย่าลืมมันมีทั้งอุ้ยเดี๋ยวหามออกปิดไว้ก่อน follow IG กันเยอะๆนะไปช่วยกัน follow IG ของพวกเราสองคนหน่อยนะครับ
Yes yes yes
โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้าครับ นี่ก็คือ เบื้องหลังของการเตรียมตัว ดอลลาร์นะ
ไม่ได้เยี่ยสัตว์
แป๊บนึงนะดอร่ากำลังทำผมข้างหน้าอยู่
นี่ตอนนี้เราก็ยังพยายามหาที่สำคัญในคลิปแม่เราพลาดไปอันหนึ่งครับคือ แม่ถุงเท้า คนละสีแต่นี่นะครับนี่
ใช่นี่มาแล้ว
เราได้ถุงเท้าที่เป็นแบบสีดอลลาร์แล้วนะครับ
ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นดอร่าแล้วฉันไม่รู้เคมีเหรอเนี่ย
<laughs> ผมร่วง
ผมฉันร่วงแล้ว ฉันเก็บคืนก่อนนะ
พี่เป้น้ำมันหมอย
ขำอะไรกัน ฉันไม่ได้แต่งให้ตลกฉันแต่งให้น่ารัก
น่ารักตรงไหนเนี่ย
มาไปถ่ายกันเถอะ เราไปหาสมบัติกันเถอะไปพวกเรา
ไอ้สัตว์กูขำ Action
แล้วอายุเท่าไหร่ หมอยขึ้นแล้วนี่
กูขอโทษกูรู้
ห่ำดอร่าออก เดี๋ยวให้เห็นห่ำดอร่านะ
พี่ปอนกลัวก็บอกได้นะ
วิกหล่นมาก เอาล่ะ